โอมาทัดนากะไรแม่มา เร็วๆอย่าช้ามาใช้ Kindee Meechai อาหารเสริมเลี้ยงสัตว์
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่กับทางพี่ไพให้พี่ไพหวัดดีพี่น้องนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สุดารัตน์ดีรักชาติจ้า
ตอนนี้อยู่ไสครับพี่ไพครับ
อยู่บ้านเทพพยัคฆ์ค่ะ ตำบลตะจง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
มื้อนี้มีวิธีหยังครับในเรื่องของการเลี้ยงงัวเราเหมือนจะประสบความสำเร็จในเรื่องของปัญหาต่างๆครับ
ก่อนหน้านี้พี่จะบ่ได้กินอาหารหัวอาหารเนาะ
ครับ
เพราะพี่ก็หญ้าพี่มันหลาย พี่ก็ให้เน้นเป็นหญ้ากับฟางโดยส่วนใหญ่
อื
แต่ว่ามันจะเกิดปัญหาที่ว่า
ม
ฟางเนี่ยลางโตก็บ่ค่อยอยากกิน พี่ก็เลยไปซื้อ พี่ก็เบิ่งใน YouTube แหละเนาะ
ครับ
พี่ก็เลยให้กิน Kindee Meechai ต้นหลักเลยที่พี่เอามาให้กินเนี่ยเพราะตัวนี้เขาเป็นลัมปีเขาท้อง4 เดือน
ตัวไหนครับพี่ไพครับ
นี่ค่ะ ตัวแม่ขาวนี่ค่ะ ตอนที่ช่วงเขาท้องอยู่4 เดือน เขาเป็นลัมปีสกิน เป็นหนักมากแผลยังอยู่แต่ว่าตอนนี้มันเป็นแผลใหญ่เนาะ
อ
แผลใหญ่พี่ก็เลยลองเอามาให้กินดู
ืม
เขาบอกกินแล้วมันจะช่วยทำความสะอาดภายในหรือว่าไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วกับแผล
ครับ
ก็จะยุบเร็ว
ครับ
สมานกันเร็ว
ครับ
จะเหลือแค่โตที่มันใหญ่ๆอีหลี มันก็จะช้าหน่อยเป็นเรื่องปกติ
อื ม
เพราะว่ามันกินลึก พี่ก็เลยแนะนำเพื่อนบ้านเพื่อนชาววัว พี่ก็เลยไปแนะนำเขาเนาะเห็นเขาเป็นเขาก็เป็นแห้งเนาะเต็มโตเลย
ครับ
จนหมอมาถ่ายบอกว่าถ่ายรูปไว้ในเด้อมันสิตายแล้วเด้ พี่ก็เลยว่าเอาไปลองเบิ่งดูจักแมนบ่แมนพี่ก็เอาไปให้เขาผสมใส่ขวดซ้ำนี่ล่ะเพิ่นดึงมาสลิงหนึ่งเลยเพิ่นกอกเลย ภายในบ่กี่ชั่วโมงตื่นเช้าขึ้นมามันลุกเสยแหมเพิ่นว่าจั่งซี้
แล้วพี่ไพรู้สึกสงสัยบ่ครับตอนนั้นว่าเออมันจริงแท้บ่จั่งซี้นะครับ
แม่นพี่ก็เลยสงสัยไงพี่ก็เลยว่าเอ้า แต่ว่าพี่ก็สังเกตมากับคอกของพี่อยู่แล้วนะ ซึ่งตัวนี้มันโทรมมาก เนี่ยแม่ขาวเนี่ยโทรมมาก
ตัวแม่ใหญ่เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ พี่ก็กินแล้วก็สังเกตอาการมาตลอด เขาก็ดีขึ้นตลอด สดใสแข็งแรง แล้วก็การหายใจ ปกติจะหายใจใส่เฮานี่มันจะเหม็นไหม
ครับ
แล้วผิวพรรณเนี่ย สะอาดทุกตัว
เออ
เห็บก็บ่มีเกาะพี่ก็แปลกใจ เพราะก่อนหน้านี้พี่จะกำจัดเรื่องเห็บมาก
ครับ
พี่บ่สนะแต่ซื้อยามาฉีดเอามาหนึ่งก็ทั้งฉีดสองทั้งเช็ดไหม
ครับ
พอได้กินตัวนี้แล้วบ่มีเลยจ้ะ
อืม อื
ไม่ได้มโนเด้
ม
บ่ได้มโนแต่ว่าหนึ่ง
ครับ
กินก็เก่งมากขึ้น สองก็ผิวเขาเนี่ย จะสังเกตดูเขาจะละเอียดหมดเลยเด้
อื
เนี่ย
ม
ทั้งๆที่หัวอาหารพี่ก็บ่ได้ให้กินพี่เพิ่งมาให้กินตอนเขาคลอดลูกนี้เป็นวัวนม
ครับ
เขาให้นมพี่ก็เลยต้องการให้อาหารเสริมเขานิดนึงเสียจ้ะ
ครับ
พี่ก็เลยเอามาให้กินแล้ว พี่ก็สังเกตดูพฤติกรรมของงัว ไปเรื่อยๆ1 เดือนผ่านไปเห็นความชัดเจนจริง ๆ นะ ดู
การให้นมมันเป็นจั่งใดครับ
น้ำนมหลายน้ำนมดี กินแต่หญ้ากับนมก็อ้วนแหละเพราะแม่เขาก็จะได้กินตลอด
คุณภาพเนี่ยดีขึ้นหลายเลย
ดีขึ้นหลายค่ะ แตกต่างจากที่พี่เลี้ยงมา6 เดือนก่อนหน้านั้น แล้วก็หลังจากอีก 7-8 เดือนหลังจากที่พี่ได้กินมาเนี่ย ดีขึ้นเยอะ แต่ว่าซุมนี้ตั้งแต่ได้ กินตัวนี้มาจะเป็นปีแล้วนะ เนี่ยค่ะ ดูขนงัวลูกงัวแต่ละตัวของพี่ถือว่าผ่าน เขาก็ได้กินน้ำตลอดเนาะ
ครับ
เขาจะได้บริโภคน้ำพวกนี้ตลอด เพราะพี่จะบ่ปล่อยปละละเลยเลย
อืม
พี่จะไปทุ่งนาสิพี่ก็ถือขวดน้ำไปนำเด้
ครับ
หยดใส่น้ำให้เขากิน เขาก็พอเวลาหิวน้ำเขาก็ไปกิน
อืม
ซึ่งเขาได้ตลอดทุกวันนะคะ
ครับ
กินเก่งแล้วก็สุขภาพดี กินจน ท้องสิแตกหนาว
เรื่องกลิ่นเรื่องเหี่ยวเรื่องหยังที่พี่น้องมีปัญหาแบบนี้มีบ่ครับ
แมน ของพี่บ่มี เพราะว่าพี่ได้กินตัวนี้ กินพอกินไปแล้วตัวนี้เนาะ กลิ่นจมูกของเพิ่นก็จะบ่มี กลิ่นขี้ก็จะบ่มีเหม็น
ครับ
เหี่ยวก็จะบ่เหม็น จ้ะในคอกเนี่ยสังเกตได้เลยว่า
อืม
เขามาอยู่กับเขาได้ตลอดเรื่อยๆทุกมื้อบ่มีกลิ่นเหม็นหยังอะจ้ะ
ครับ
มันจะช่วยลด กลิ่นทุกสิ่งอย่างของเขาอะเหมือนไปปรับสมดุลในลำไส้หรือเปล่าพี่ก็บ่แน่ใจเนาะ
ครับ
เหี่ยวจั่งซี้เหี่ยวลงมาแม่นบ่กลิ่นมันจะฉุนแบบแห้งๆกลิ่นงัวน่ะกลิ่นสาบมันบ่มีกลิ่นมันหายตัวเจ้าสังเกตเบิ่งบ่เพิ่นว่าเพราะว่าแฟนพี่บ่ได้อยู่นำพี่ตลอดเนาะ
ครับ ครับ
เขาจะไปๆมาๆเนาะ
นี่จะเป็นภาพรวมของการเลี้ยงงัวเรา เหมือนจะประสบความสำเร็จในเรื่องของ ปัญหาต่างๆครับ ลาไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายพี่น้องครับ